อยากเติมเกมต้องร้านจูนบิโกช็อป รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook จูนบิโกช็อปหรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Absolute นะครับ ในวันนี้นะครับเราอยู่ในเกม Draconia Saga นะครับ ซึ่งใน อี พี นี้นะครับเราจะมาพูดถึงในเรื่องของค่า status พี วี พี ครับ ในเรื่องของการใช้ทางทุกคลาสกับเฉพาะสายนะครับ แล้วก็ต้านทานทุกคลาสแล้วก็ต้านทานเฉพาะสายนะครับว่ามันทับกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบให้เพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะครับ โอเคครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เราเข้าในส่วนของเนื้อหากันเลยดีกว่านะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการ on ตัวละคร Absolute ขึ้นมาก่อนนะครับ นี้เราอยู่ในตัวละครของน้องปาทูนะครับผม ตัวละคร Absolute โอเค เดี๋ยวทำการขยายจอสักครู่หนึ่งนะครับ เราก็จะทำกันแบบเรียวๆอย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ภาพมันอาจจะไม่ชัดหน่อยนะครับ เพราะว่า on บน อี มู นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดูค่า stat ของตัวละคร Absolute กันก่อนนะครับ ในปัจจุบันนะครับผม ในปัจจุบันนะครับ status ของตัวละคร Absolute นะครับ มีต้านทานแดนถึง ห้าสิบหกจุดสาม เลยนะครับ ถ้าเกิดเราไม่ใส่เซต พี วี พี นะครับ เรายังมีต้านทานแดนอยู่ไหม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่า ไม่มีแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการทดสอบโดยการทำต้านทานคาร์ด เจ็ดสิบห้า หรือคือ max เลยครับ แล้วก็ต้านทานแดนเซอร์เอาเป็นศูนย์ก่อน แล้วก็มาดู damage กันครับว่าเราจะโดน damage มากน้อยแค่ไหน แล้วเราก็จะดันต้านทานคาร์ดแดนเซอร์ขึ้นมาครับ เพื่อ test ครับว่า damage ที่เราโดนมันยังแรงอยู่หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ อ่า เราเริ่มจากการใส่ของ พี วี พี ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นแดนเซอร์เท่าไหร่นะ ห้าสิบสาม ข้างบนเต็มนะครับ เดี๋ยวเราจะลดต้านทานแดนเซอร์ออก เดี๋ยวเราไปซื้อของก่อนนะครับ มันต้องซื้อของมาโยน orb ครับ อ่า หมื่นแปด หมื่นแปด มีคนขายพอดีเลย หมื่นแปด อ่า เฮ้ย อันนี้ใส่ไม่ได้ ต้องโยนไป แปดสิบสี่ เฮ้ย เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะ ลืมดูราคาเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก ไม่แพงหรอกมั้ง โอ้โห นี่ใส่ไม่ได้อีก ไม่มีเลเวลต่ำด้วย ชิบหาย เอ่อ อันนี้มีแดนไหมอ่ะ มีด้วย แล้วผมจะทำยังไงแป๊บนึงนะ ส่วนเข็มขัดเหรอที่ไม่มีเมื่อกี้ เข็มขัด เข็มขัด มีแดนด้วย เออ ผมดูในคลังก่อนนะครับ ผมว่าผมน่าจะมีของเลเวลน้อยๆ เหลือไว้นะ นี่ไง โอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาทำการย้ายออฟกันครับเพื่อนๆ หน้าจอมันอาจจะแหลกนิดนึงนะครับ ยังไงขออภัยเรื่องนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าเปิดบน อี มู นะครับ เวลาเราจะทำการเราต้องทำการออนสองตัวละครพร้อมกันนะครับ เพื่อทำการทดสอบมันออกมานะครับผม เออ เดี๋ยวแป๊บนึงดิต้องใส่รองเท้า โยนออฟแดนไปเก็บนะครับผมคิดว่าคลิปนี้ไม่น่าจะยาวเกินไปนะครับ เราก็ทำแบบให้รู้เรื่องกันนะครับ ให้รู้เรื่อง ครบยังโอเค ต้านทานแดนเซอร์เป็นศูนย์แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันครับว่าเราจะโดนแดนเซอร์แรงหรือเบาลงนะครับ อันนี้เราจะเริ่มที่ทำต้านทานชนะทานทุกคลาส max หนึ่งทางก่อน โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองกันครับอ่าไหนเจอกันที่กิวแล้วกันนะครับ เจอกันที่กิว เจอกันที่กิวไปเลยเดี๋ยวเราจะกดทีละ skill ช้าๆนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเก็บพ็อกลีด้วยครับ เราจะทำการเก็บพ็อกลีด้วย คลิปนี้มันอาจจะงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเลียวเลยครับ มันเลียวๆเลยโอเค เดี๋ยวเราจะดูที่จอของน้องปลาทูก่อนนะครับ ในเกมแรกนะครับผม เราจะได้ไม่ไม่สับสนนะครับ โอเค เราเริ่มด้วยที่ skill หนึ่งกันก่อนครับผม ประมาณนี้ครับ อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมทำภาพ slow motion ให้นะครับ แสนห้านะครับ แสนห้า แสนแปดติดคีย์นะ skill ที่สองครับ สามหมื่นนะครับ มีติดสามแสนด้วยนะครับ ตอนนี้หมื่นหน่อยๆเองปะอ๋อ มันหมื่น มันไม่ใช่แสน อ๋อ มันหมื่น มัน <laughs> ขออภัยด้วยครับ ตาไม่ดีซะแล้วนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะเอาต้านทานแดนเซอร์ใส่เข้าไปนะครับ เราจะเอาต้านทานแดนเซอร์ใส่เข้าไปในตัวของ Absolute นะครับ เปิดจอขึ้นมาก่อนสิ ใส่ไปเท่าไหร่ ให้ดูด้วย ให้ดูด้วย อ่า ใส่เข้าไปเท่าไหร่ ให้ดูด้วย เอาง่ายๆเลย ถ้ามันโดนเบาลง มันไม่ทับถูกไหม อ่า ถ้ามันโดนเบาลงนั้นหมายความว่ามันไม่ได้ทับกันนะครับ แต่ถ้าเกิดมันยังโดนดอกละเท่าเดิมอยู่ นั่นหมายความว่ามันทับกันนะครับ อ่า ตอนนี้ต้านแดนเซอร์เป็น ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่ใช่ เจ็ดสิบ นะ แต่คือ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แปลว่ายังไงก็ต้องโดนเบาลงถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูครับว่า damage ที่ตัวน้องปลาทูทำใส่เราจะเบาลงหรือเปล่านะครับ โอเค เฮ้ย เข้าทีมเฉย <laughs> ศัตรูเขาไม่อยู่ทีมเดียวกัน ตอนนี้ ตอนนี้เราเป็นศัตรูกันนะครับ เราจะอยู่ทีมเดียวกันไม่ได้นะครับ ช่วงนี้ก็อาจจะกลับมาเริ่มลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมก็เคลียร์เกมอื่นค่อนข้างได้แล้วครับ เพราะว่าเล่นอยู่หลายเกมนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตขึ้นตารางเวลาเกมอื่นที่ผมเล่นให้เพื่อนๆดูนะ ไหนว่า นี่คือตารางเวลาที่ผมเล่นเกมอื่นด้วยนะครับ แป๊บเดียวพอนะครับ แป๊บเดียวพอนะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันครับ เริ่มที่ skill หนึ่งกันก่อนเลยครับ เห็นไหมครับ เหลือแค่หลักพันกับหมื่นต้นๆเท่านั้นนะครับผม skill นี้แรงอยู่แล้วนะครับ อืมประมาณนี้ครับชัดเจนมากครับว่ามันไม่ได้ทับกันนะครับ แล้วถ้าเกิดอ่ะแล้วถ้าเกิดผมไปเพิ่มมันมาเป็นเจ็ดสิบห้าล่ะครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเพิ่มมันมาเป็นเจ็ดสิบห้านะครับสักครู่หนึ่งนะครับ จอนั้นขึ้นมาสิ จอนั้นขึ้นมาสิ เพิ่มเป็นเจ็ดสิบห้าล่ะเดี๋ยวผมหาก่อน ผมว่าในในพวกนี้มีแน่นอนแหละเพิ่มเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้านี่เอาแทนไอ้นี่เลยนะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะเป็นชนะทาง ผมจะหาต้านทานแดนเซอร์นะครับ ชนะทางหมดเลยวะ ต้านทานเกนเซ อยู่ที่รูบิคอนแน่เลยรูบิคอนน่ะรูบิคอนน่ะ ต้านทานแดนเซอร์นี่ไงเก้าเปอร์นะครับเราจะเอามาแทนในส่วนของ พี วี อี เอาเอา พี วี อี ออกนะครับเพราะว่า พี วี อี เราไม่ได้ใช้สำหรับการทดสอบนี้นะครับไอ้กระตุกนิดนึงนะผมขออภัยนิดนึงนะครับ มันกระตุกนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ต้านทานแดนเซอร์อีก แปดจุดเจ็ด อีกอันหนึ่งน่าจะครบนะ ชนะทางต้านทานเกณฑ์เดียชนะทางทุกคลาส เฮ้ยโอ้โหไม่ครบเหรอเนี่ยขาดเหรอ ถ้า ถ้าขาดก็เดี๋ยวก็ต้องมีอ่ะผมว่าผมมีมีอยู่แหละแต่ว่าอยู่ตัวไหนแค่นั้นเอง มีแต่ชนะทางเท่านั้นเลย อันนี้เป็นชนะทางเหมือนกันนะครับ เอาตัวสีเขียวก็ได้ สีเขียวแล้วกัน นะครับสีเขียวสีเขียว โอเค ตอนนี้ต้านทานแดนเซอร์เรา โอ้ยมันล้นนี่หว่าแป๊บนึงนะ มันล้นมันล้นเอาตัวนี้ออกแล้วกัน ใส่คอนโดแลกเข้าไปตัวหนึ่ง คูณคิ จริงๆใส่อะไรก็ได้แหละครับเพื่อนๆ พี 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 อันหนึ่งอยู่ โอเค ต้านทานแดนเซอร์เราตอนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหก ครับ นั่นหมายความว่ามันล้นมาแล้วถูกต้องไหมครับ เดี๋ยวเราจะไปดูครับว่าเราจะโดน damage เท่าไหร่นะครับ รอบนี้นะครับผม แต่เราเห็นชัดนะครับว่ามันไม่ได้ทับกันนะครับ เห็นชัดแล้วนะว่ามันไม่ได้ทับกันนะครับ โอเค skill ที่หนึ่ง เห็นไหมครับ เหลือ สามสี่ พันเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ เห็นใช่ไหม ว่าเหลือแค่ สามสี่ พันเท่านั้นนะครับ ในเรื่องของการใส่ต้านทานคลาสเฉพาะนะครับ ไอ้ใครที่บอกว่าทับอะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปให้เขาดูนะครับ ว่ามันไม่ได้ทับนะครับ เพื่อนๆ มันไม่ได้ทับนะครับ ตัว Absolute ไม่ได้ติดสถานะในส่วนของเกาะด้วยนะครับ อ่ะ ไม่มีนะครับ เห็นไหม โอเค ประมาณนี้เลยครับ damage ที่เราทำได้นะครับ โอเคนะครับ อย่างนี้ขอขอสรุปเกี่ยวกับคลิปนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในเรื่องของการทำ off พี วี พี นะครับ ผมต้องขอบอกเลยครับว่า มันไม่ได้ส่งผลกัน ก็คือมันไม่ได้ทับกันนะครับ ทางด้านการต้านทานคลาสครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราทำเป็นในส่วนของชนะทางทุกคลาส เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของ part ที่สองกันนะครับ ผมจะทำเป็นในเรื่องของการชนะทางทุกคลาสมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าชนะทางทุกคลาสสองร้อย แล้วก็ทำชนะทางทุกคลาสสองร้อย เพิ่มเข้ามานะครับ จะแรงขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับ โอเคครับ สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเป็นในเรื่องของการต้านทานทุกคลาสแล้วก็การต้านทานเฉพาะคลาสนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวก่อนครับ สวัสดีครับ